สวัสดีครับ วันนี้จะมาทานขนมจีนที่ ร้าน วิวกลางนารีสอร์ทนะครับ อยู่ที่ ถนนจากอำเภอหล่มสักไปภูทับเบิก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนเดิน จากสี่แยกไฟแดงเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เส้น หล่มสักไปเขาค้อเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ถ้ามาจากหล่มสัก เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศร้านนะครับ ตอนนี้ลูกค้ามา เต็มร้านเลยครับ ลูกค้ามาเต็มร้านเลย ครับ บรรยากาศดีมาก แต่ว่า ขนมจีนอาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับ
โต๊ะหนึ่งเนี่ยเราจะมีน้ำยาให้ลูกค้าสามอย่างเป็นน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็น้ำพริกค่ะ
เงื่อนไขการสั่งเป็นยังไงนะ
คะ
<laughs> สั่งต้องสั่งยังไง สั่งกินยังไง
ก็ถ้าเป็นขนมจีนลูกค้าสั่งแค่ขนมจีนอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าน้ำยาเดี๋ยวจะมีมาให้
อ๋อน้ำยากี่อย่าง
ใช่ค่ะ น้ำยาจะมีสามอย่างค่ะ
ชุดหนึ่งกี่บาท
จะคิดเป็นแค่ค่าขนมจีน 45 บาทค่ะ
45 บาท
ถาดหนึ่งได้ห้าจับ
ถาด จะมีห้าจับค่ะ เป็นจับกลมเล็กจับละคำ
กินกี่คน 45 บาทเนี่ย
เขาสามถาด
ทานได้ประมาณหนึ่งท่าน
อ๋อ 45 บาทคือหนึ่งคน
เดี๋ยวเราค่อยสั่งเพิ่มก็ได้ เอาสามถาด
สามนะคะ
แล้วก็เอาตำ
สั่งสามถาด
ตำไทยไข่เค็มแล้วตำปูปลาร้า มันมีตำซั่วไหมตำอะไร
มีค่ะ
หรือตำอะไรนะคะ
45 บาทกินได้หนึ่งคน น้ำยาสามอย่าง
เอาตำซั่ว
น้ำยานี้เราเลือกได้ไหม
น้ำยาเดี๋ยวจะมีมาให้ลูกค้าเลือกทานค่ะ
อ๋อ ลูกค้าเลือกทาน ทางร้านจะจัดมาเลย อันนี้รีวิวเมนูก่อนนะครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำยาปูนี่จะเป็นถ้วยละ90 บาทค่ะจะแยกขาย
น้ำยาปู 90 บาท
อยากกิน เออเอาจานนี้แหละ มันได้น้ำยามาเพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำยาจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
น้ำยาแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
เอาตำซั่วด้วยนะ
แต่ขนมจีนถ้าเราจะเพิ่มก็คือถาดไออะไรนะถาดละ45 บาท
ใช่ค่ะ งั้นขออนุญาตทวนนะคะลูกค้าเป็นตำซั่วหนึ่งตำไทยไข่เค็มหนึ่งขนมจีนสามนะคะ เดี๋ยวผักช้อนจานลูกค้าบริการตัวเองนะคะ
ค่ะ
ผักช้อนจานลูกค้าบริการตัวเอง ใครจะมาทาน
ไปยายพาไปเอา
ถาดผักช้อนจานลูกค้าบริการตัวเองครับ
เจ๊
นี่ผัก นี่สะระแหน่บ่
แม่นค่ะ
สะระแหน่ใบแมงลักผักชีลาว
อันนี้ผักกาดดอง
อันนี้อะไรฮึนี่
มะเอถั่วพู
ถั่วพูถั่วงอก อันนี้ล่ะ
อันนี้มะระค่ะ
มะระ ผักกาดดอง
นี่ถั่วฝักยาวหั่น
ถั่วฝักยาวหั่น ผักกาด มะนาว เอาลูกค้าบริการตัวเอง บริการตัวเองนะครับ ของใครของมันหรือเปล่า
ไม่กินด้วยกัน
ดูบริการร้าน ลูกค้าเยอะมากครับกำลังมานั่งทาน ช่วงที่รอนะครับ เรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อน ครับ ร้านขนมจีนกัญญาต้นตำรับเจ๊อิ๋ว นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงครัวของทางร้านแล้วก็จะมีบ้าน วิวน้ำก้อคอฟฟี่นะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับ สะดวกสบาย ที่จอดรถจะกว้างมากเลยครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ไกลๆครับ ห้องน้ำอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวซูมให้ดู ปึ๊บ นี่คือที่จอดรถครับ กว้างมาก
10 บาทคิดตามจำนวนฟองค่ะ
อ๋อโอเค
ไข่ต้มฟองละ10 บาท อันนี้ใช่ไหม45 บาท
ค่ะ
อันนี้เอาอีกสอง
อ๋อ
เพิ่มอีกสองนะคะ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำยาไม่พอนี้เพิ่มได้นะคะเรียก
เอามาด่วนเลยนะ
ได้
พนักงาน
45 บาทนะครับ
เอานี้มาด่วน
เราจะ
ถาดนี้
เลยนะ
ต้องเรียกพนักงานใช่ไหม
อ่ะ
เอามาด่วนเลยเด้อหิวเด้อนี่
อันนี้จะเป็นน้ำยา
น้ำยาอันนี้น้ำยาป่า
ป่า
อันนี้น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
อันนี้น้ำยาอะไรเนี่ย
ยืมไม่ได้สองตอน
อันนี้น้ำยาอะไรอะน้ำพริก
นี่ไงนี่ไงเอาทานก่อนทานก่อนนะพี่จิ๋วเอาทานก่อน เอาผู้สาว
มาก็เอาไปเลยแล้วทีนี้เราค่อยแบ่งเอา เอา
เอาใครหิวทานก่อนเลย ผมไม่ค่อยหิว
ใช้สิน้ำยา
ถึงลมถึงเอียงก็เขาข้อกับว่าไกล
อันนี้จะเป็นถาดใส่ขนมจีนครับทำมาจาก ไม้ไผ่สาน โอ้เขาก็ออกแบบดีเนาะ
ดีกว่าเขาจะเอาใส่อะไรนะ
อืม ดูดีกว่าใส่จาน
ตะกร้าพลาสติกที่เราที่อันนี้
นี่น้ำยาลาว อันนี้น้ำยากะทิ
อันนี้น้ำยาป่าอันนี้น้ำยากะทิอันนี้น้ำพริกค่ะ
ลองน้ำยากะทิดู
แบบว่า
อร่อยไหมคุณจิ๋ว แซ่บบ่
แซ่บค่ะ ใช้ได้
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ค่ะ
เขาทำเส้นสด
เจ๊อิ๋วมันนะ
อร่อยอยู่ครับ กินกับผัก ผักชีลาว
ผักสด
กินกับผักสดผักชีลาว
ต้อง ขนมจีนเนี่ยต้องกินกับผักชีลาวอร่อยดี แล้วก็แมงลัก
อันนี้มีห้าสีใช่ไหมคะห้าสี สีเขียวน่าจะใบเตยไหม สีม่วงอัญชัน สีเหลืองแครอท
สีส้มแครอท
อันนี้ก็ว่าหน่วยละ10 บาทบ่
แม่นค่ะ
ลูกละ10 บาทครับ ถ้าไม่กินเขาก็ไม่คิดเงิน อันนี้ตำอะไรนี่
ตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็ม อ้าว ชิมชิม
ของกู้ละเจนี่
ก็ เป็นตาแซบอยู่
ใครเอาอันนี้อีกไหม
ใครจะเอาไข่ไหม ชิมค่ะชิม
ชิมครับชิม
อืมตอนบอกคุณ
มาช้าไปเนาะ
มันจะเต็มมันบอก
เขาจะขูดเอา
ละเจนี่กิน
ขอใช้ช้อนตัวเองได้ไหม
ได้
อุ้ยเนี่ยเรา โอ้ย เขาจะเอาคูเลเอาตัวนี้
มันเป็นย่ำเนาะ
แม่นค่ะเหมือนย่ำอ่ะ
มันไม่ใช่ตำนะครับมันเหมือนกับเอาไป
มันเป็นไทยบ้านเฮา
ถ้าไปแถวร้อยเอ็ด
คั่วใส่หม้อ เอาไปข้นใส่หม้อนะ
ถ้าการตำ ส้มตำนี่ จะเห็นให้เส้นมันนิ่มลงอ่ะ เครื่องมันจะเข้า น้ำเข้าเนื้อมันสิแบบ
อันนี้ตำซั่วอันบ่
น้ำเกลือใส่ขนมจีน
ชิมตำซั่ว
อืม
เอาเด้อขนมจีนเอามาเพื่อนคนคนละก้อน
เด้อ เขาจะเอาขนมจีนลงไปนี่แล้วทีเนี้ยเป็นคนๆนะขนมจีนยังเป็นก้อนๆอยู่เลย
เข้ม เข้มเนาะ
เราจะกินให้ดูนะคะ
ยังค่ะ
เค็มไหม
เห็นไหมขนมจีนยังเป็นเส้นๆอยู่แต่ยังเป็นก้อนๆอยู่ ใส่ลงไป
กินเหมือนกัน อาจจะนี่กินน้ำมัด ว่า เอาเอาบ่
มาอุดหนุนทางร้านกันได้นะครับ ขนมจีนอร่อย อร่อยมากเลยนะครับ น้ำยาสามอย่าง แต่ว่าส้มตำก็ยังไม่ถูกปากเท่าไหร่นะครับ ร้านขนมจีนกัญญาต้นตำรับเจ๊อิ๋วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดติดตาม สวัสดีครับ